ต่อเลยโอเค <coughs> Buddhism and Ecology นะครับชื่อวิชานะ ปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บเรียบร้อย ต่อต่อ คนเราเรียนต่อนะถึงไหนนะเมื่อกี้นะ โอเคอ่ะโอเคครับ ส่วนประกอบที่ไม่มีชีวิต Abiotic component component ก็คือ ส่วนประกอบถ้าเราเรียนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ component ของมันก็คืออุปกรณ์แต่ละชิ้น แล้วเอามาประกอบกัน เป็นคอมพิวเตอร์แต่ละอย่างเราเรียกว่า component ใช่ไหมครับ ก็คือส่วนประกอบมัน อะแปลว่าไม่ bio แปลว่า life แปลว่าชีวิต abiotic component ก็คือส่วนประกอบที่ไม่มีชีวิตใช่ไหมครับ ในระบบนิเวศก็จะมีสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตใช่ไหมครับนะ สิ่งไม่มีชีวิตมันจะแบ่งเป็นสามอนินทรีย์สาร inorganic substance substance ก็คือ คืออะไรครับสสาร สสารที่ไม่มีชีวิต แต่พืชต้องการใช่ไหมครับภาษาย่อคือ ซี เอ็น พี ลองเดาดูสินะน่าจะย่อมาจากอะไรมันไม่มี ชีวิต แต่พืชต้องการ พืชจะต้องไปเอาพวกนี้มากินมาบริโภค
ไนโตรเจนแล้วก็
ถูกต้องถูกต้องเอาพืชพวกนี้มาเอาพืชพวกนี้มาเสร็จแล้ว สัตว์มนุษย์ก็ไปกินพืชอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับนะมันเป็นสิ่งไม่มีชีวิตมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ C ก็คือคาร์บอนใช่ไหมครับ N ก็คือไนโตรเจน P ย่อมาจากอะไร ฟอสฟอรัส พวกนี้เราก็ต้องรู้เวลาเราจะปลูกพืชใช่ไหม เราจะไปซื้อปุ๋ยเม็ด ในปุ๋ยเม็ดก็จะมีสูตรใช่ไหม สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าสูตรสิบหก สิบหก สิบหกเราต้องเข้าใจนะ ไม่ใช่ไปซื้อ ปุ๋ยแล้วไม่ดูพวกนี้เพราะว่าเราต้องดูว่าพืชแต่ละช่วง ของอายุของมันเนี่ย ตอนยังเล็กๆมันต้องการอะไร พอมันจะออกลูกแล้วมันต้องการอะไร มันก็จะมี สูตรของมันแบบผมจะซื้อปุ๋ยผมก็จะซื้อปุ๋ยสิบห้า สิบห้า สิบห้าเข้าใจไหม สิบห้าตัวแรกคืออะไรลองเดาดิ ไนโตรเจน สิบห้าตัวที่หลัง จำไม่ได้แล้วก็มีฟอสฟอรัสในนั้นมันมีอยู่สามตัวผมจำไม่ได้ว่ามีไนโตรเจนฟอสฟอรัสอีกอันหนึ่ง ผมจำไม่ได้ ภาษาอังกฤษผมจำไม่ได้แต่มันมีไนโตรเจนมีฟอสฟอรัส มันเป็นสารอาหารที่พืชต้องการมันอยู่ในปุ๋ยเม็ดนั้น ว่ามันมีสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า สามตัวนี้ คือฟอสฟอรัสก็สิบห้าไนโตรเจนสิบห้าอีกอันหนึ่งผมจำชื่อมันไม่ได้ มันมีอย่างละสิบห้า สิบห้าและพืชมันต้องการเข้าใจไหมครับมันเป็นอาหารของมันไอ้นี้ สิ่งที่ไม่มีชีวิตเนี่ยคือตัวเนี้ย เกิดขึ้นตามธรรมชาติคาร์บอนไนโตรเจนฟอสฟอรัสเกิดขึ้นมาแล้วพืชจะเอาอันเนี้ยมาบริโภคมากินมาเลี้ยงตัวมันครับนั้นตัวแรกคือ uh, inorganic substance อันที่สองคือ organic component compound ก็คือ อันนี้เป็นสารอินทรีย์ที่จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิตเช่นโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตมันคืออะไรเอาตั้งใจฟังครับอันนี้เป็นสิ่งไม่มีชีวิตแต่พืชต้องการอันนี้ โปรตีน เราจะได้ จากสิ่งมีชีวิตเท่านั้น คาร์โบไฮเดรตก็เป็นสิ่งที่เราได้จากสิ่งมีชีวิตเท่านั้นใช่ไหมโปรตีนได้จากอะไรจากเนื้อสัตว์ใช่ไหมครับจากไข่ แล้วคาร์โบไฮเดรตก็ได้จากพวกข้าวพวก พืช พวกประเภทข้าวใช่ไหมพวกมันพวก พวกพวกเนี้ย พวกเนี้ย มันเป็น สิ่งสำคัญต่อ สิ่งมีชีวิตที่ต้องเอามาบริโภคเราเราไม่มีโปรตีนขาดโปรตีนเราจะเป็นยังไงใช่ไหมเมื่อเราไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ย เราจะไม่แข็งแรงเลยนะเข้าใจไหมถ้าเราไม่กินเนื้อสัตว์ สมองบางส่วนเราไม่ได้โปรตีน หรือถ้าเราไม่มีคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตส่วนใหญ่เราได้จากข้าวใช่ไหมครับนะเรียนมาแล้วนั้นสิ่งมีชีวิตสิ่งที่จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิตอันเนี้ยโปรตีนนี่กับคาร์โบไฮเดรตเนี่ย มันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับสิ่งมีชีวิตแบบมนุษย์เรานี่สัตว์พวกเนี้ย ต้องมีและโปรตีนเราได้จากสิ่งมีชีวิตนะครับ คาร์โบไฮเดรตก็ได้จากสิ่งมีชีวิตนะครับ แต่ คาร์บอนไนโตรเจนฟอสฟอรัสอ่ะมันไม่มีชีวิตครับแต่พืชต้องการพืชก็ไปบริโภคกินในพวกนี้ เอามาเลี้ยงตนเองเสร็จแล้วสิ่งมีชีวิตก็ไปเอาไปเอาพืชมากินอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับภูมิอากาศ climate climate ก็เป็นอุณหภูมิ พืชจะโตได้ก็ต้องมี แสงใช่ไหมครับเราก็ต้องมีความรู้ระบบนิเวศ ปลูกต้นไม้ห่างกันกี่เมตร ปลูกติดติดกันได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ครับ ปลูกต้นไม้ถ้าเราต้องการให้มันออกลูกทุกต้น จะต้องให้แสงแดดตกลงพื้นทุกต้นเข้าใจไหมครับ จะต้องมีแสงแดดตกลงพื้นข้างๆต้นมันทุกต้นถ้าทุกต้นติดพืชกันหมดเลย มันจะไม่ค่อยออกลูกครับหนึ่งมันแย่งแสงแดดกันสองแดดจากข้างบนน่ะมันไม่ลงสู่พื้นในพื้นมันมีรากของมันซึ่งมันต้องการแสงแดดเข้าใจไหมมันไม่ใช่ต้องการแสงแดดเฉพาะใบอย่างเดียวคือตรงพื้นมันนะมันมีรากมีอะไรมันต้องการแสงต้องการความชื้นต้องการอุณหภูมิเข้าใจไหมครับนั้นเราปลูกพืช ปลูกต้นมะม่วงสมมติต้องห่างกันอย่างน้อย หกเมตรเข้าใจไหมครับเผื่อมันโตมันแตกกิ่งนั้นปุ๊บมันแตกไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ติดไม่ชนกัน มันก็จะออกลูกครับเมื่อไหร่เราปลูกติดกันต่างต้นต่างโตแผ่กิ่งก้านสาขา ตัวเล็กๆมันออกลูกให้เราอยู่ครับแต่เมื่อไหร่มันติดกัน มันไม่ออกครับนั้นวิธีให้มันออกก็คือเราต้องแต่งกิ่งมันไม่ให้มันติดกันให้แดดนั้นตกลงไปสู่พื้นดิน ข้างต้นมันให้ได้อย่าให้มัน พืชเลยยกเว้นพืชที่ไม่ต้องการผลเช่นต้นยางใช่ไหมครับเราเอาน้ำกรีดน้ำมันมาใช่ไหมกรีดยาง เราไม่สนใจเราปลูกติดๆกันก็ได้ใช่ไหมแต่ถ้าพืชกินผลเช่นเงาะ ทุเรียนมะม่วงพวกอะไรที่มี ลิ้นจี่อย่างเงี้ย เราจะต้องมีต้องให้แสงแดดมัน ลงไปพื้นเข้าใจไหมครับเลาะข้างต้นมันนะ อย่าให้มันติดกัน ติดกันปุ๊บเมื่อไหร่ปุ๊บอดกินลูกทันทีครับลูกจะน้อยลงน้อยลงจนกระทั่งไม่มีลูกนะนั้น อากาศก็จะเกี่ยวข้องกับ แสงแดดใช่ไหมครับพืชต้องการแสงแดดในการส่งข้อแสงผ่านใบใช่ไหมครับ นั้น climate คือสภาพอากาศที่อยู่ในถิ่นนั้นๆส่วนใหญ่เช่นภาคเหนืออากาศเป็นยังไงครับ เย็น อีสาน แล้งร้อนแล้งด้วยร้อนด้วยภาคใต้ ลมมรสุมชื้น ชื้น อันนี้คือ climate climate คือ สภาพอากาศส่วนใหญ่ที่อยู่ตรงนั้น แต่ถ้า weather ถ้า weather เนี่ยเป็นอากาศเฉพาะเวลานั้น เช่นฝรั่งถามว่า how about weather in your city now อากาศที่บ้านคุณตอนนี้เป็นยังไงเขาถามเฉพาะตอนนี้วันนี้ ใช้คำว่า weather แต่ถ้าเป็นอากาศส่วนใหญ่ของภาคภาคนั้น ก็ใช้ climate เข้าใจไหมยัง จะแปลว่าแปลว่าสภาพอากาศเหมือนกันแต่ความแตกต่างก็คือว่าถ้า climate นี่เช่นยุโรปอากาศส่วนใหญ่เป็นไง มีหิมะหนาวใช่ไหม เป็น climate ทางทางภาคตะวันออกไปยังไง ฝนตกชุกใช่ไหม climate แอฟริกา ร้อนแล้ง ฝนไม่ค่อยตกบางพื้นที่ สามสี่ ปีฝนต้องตกนะครับแอฟริกาเป็นแบบนั้นนั่นเป็น climate แต่ถ้าเมื่อไหร่เราใช้คำว่า weather ถ้า weather เนี่ยจะต้องเป็นเฉพาะเวลานั้น เวลานั้นเราจะถามว่าเฮ้ยอยู่ท่าพนมตอนนี้อากาศเป็นยังไง เขาต้องใช้คำว่า weather เขาถามตัวใช้คำว่า weather เราก็จะบอกว่าโอ้วันนี้ฟ้าหลัวครับ ฟ้าหลัวฟ้าหลัวก็คือไม่ร้อนจัดแล้วก็ไม่หนาวมันหลัวคือมันมันจะฝนก็จะฝนจะตกก็ไม่ตก คึมคึมมัวมัวเขาเรียกว่าฟ้าหลัวเนี่ยเนี่ยสภาพฟ้าหลัว แดดก็ไม่จัด แบบนี้เรียกว่าฟ้าหลัว นี่คือใช้คำว่า weather ใช่ไหม โอเคนะจบ climate นี่สำคัญมากครับนั่นสีผิวคนอีสานก็จะเป็นสีผิวตาม climate อีเหนือก็จะไปอย่างหนึ่งนะ อีสาน ร้อน แห้งและแล้งผิวพรรณแบบนี้ แห้งแล้งแต่เหนือ หนาว แต่อบอุ่นครับผิวเขาจึงดีกว่าเรา คือทางภาคเหนือนะเขาหนาวก็จริงแต่หนาวแล้วหนาวแบบอบอุ่นชุ่มชื้น ผิวเขาจึงขาวๆ อีสานเวลาหนาวก็หนาวแต่หนาวแบบแห้งๆเข้าใจ <laughs> หนาวแล้วไม่ชุ่มชื้นผิวเริ่มแตกครับ ด่างๆนะแบบพวกเรานี่แหละคืออีสานเวลาหนาวเราก็หนาวเหมือนกันกันเหนือแต่ทำให้ผิวเราไม่เหมือนเขาแล้วครับ climate ครับนะโอเคนะ อ้าวไปใช่นะ โอเค climate นะ อธิบายให้ได้ limiting factor เป็นอุณหภูมินะครับเป็นความชื้นก็สำคัญนะครับ นั้นพืชก็ ถ้าพูดถึงพืชก็มันก็ต้องการแสงต้องการความชื้นต้องการ อาหารครับเขาก็มีอาหารของเขาโดยเฉพาะไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็พวกนี้ พืชต้องการครับเพื่อเลี้ยงตัวเองนะครับ ส่วนประกอบสิ่งที่มีชีวิต bio แปลว่าสิ่งมีชีวิตกับ bio biology ที่เขาเรียนชีววิทยานะก็เรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตนะครับอาจจะเป็นพืชอาจจะเป็นสัตว์พืชมันขยายเผ่าพันธุ์ยังไงสัตว์มันขยายเผ่าพันธุ์ยังไงไม่มีการตกลูกกี่ตัวนะสัตว์บางชนิดโอกาสที่จะ มีลูก ลูกมันอาจจะตายง่ายมันก็จะออกเผื่อไว้เยอะเช่นกระต่ายครับกระต่ายนี้ ลูกเยอะออกบ่อย กระต่ายถ้าใครไหนเลี้ยงกระต่ายผมเลี้ยงกระต่ายอยู่นะผมถึงรู้ไงออกที่หนึ่งห้าตัวแต่เลี้ยงลูกไม่เป็นครับบางทีก็ตายหมดเลยห้าตัว นะเหยียบไปเหยียบมาผมเลี้ยงมีคนเอามาให้ผมเลี้ยงผมก็เลี้ยง